สวัสดีครับ การวิ่ง ห้า กิโลเมตรให้ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ย มันเป็นเป้าหมายที่แบบท้าทายสุดๆ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่การเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองนะ แต่มันเหมือนกับการได้ก้าวเข้าไปอยู่ในกลุ่มนักวิ่งระดับท็อปๆเลย และในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงพิมพ์เขียวที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จนั้นกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อเห็นภาพกันชัดๆว่ามันท้าทายขนาดไหน ลองมาดูความเร็วที่ต้องใช้กันก่อน นักวิ่งที่จบ ห้าเค ใน สามสิบ นาทีเนี่ยจะวิ่งด้วย pace ประมาณ หก นาทีต่อกิโลเมตร แต่ถ้าเป้าหมายคือต่ำกว่า ยี่สิบ นาที โอ้โห pace นั้นต้องกระโดดไปอยู่ที่ สี่ นาทีต่อกิโลเมตร หรือเร็วกว่านั้นอีกครับ คือมันเป็นความเร็วที่ต้องใช้ทั้งพละกำลังความอึด และก็วินัยที่สูงมากๆเลยทีเดียว ต้องบอกว่าการทำได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลจากการวิเคราะห์ผลวิ่งกว่า สองจุดสอง ล้านครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เขาพบว่ามีนักวิ่งแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ที่ทำเวลาต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีได้ นั่นหมายความว่าเป้าหมายนี้จะทำให้นักวิ่งคนนั้นกลายเป็นกลุ่มที่พิเศษมากๆจริง ๆ เอาละครับ และนี่คือแผนทั้งหมดที่เราจะมาดูกัน เราจะแบ่งการเดินทางครั้งนี้ออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ เริ่มจากพิมพ์เขียวการฝึกซ้อมที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ต่อด้วยเรื่องความแข็งแรง ท่าวิ่ง และพลังงานซึ่งเป็นส่วนประกอบที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป จากนั้นก็เป็นแผนวันแข่งที่จะนำทุกอย่างมารวมกัน และสุดท้ายก็คือเส้นชัยที่รอเราอยู่ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย พิมพ์เขียวการฝึกซ้อม หรือก็คือการวางรากฐานเพื่อสร้างความเร็ว ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างการซ้อมที่ดีเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจริง ทีนี้เส้นทางที่จะพาเราไปสู่จุดพีคเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ เริ่มจากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือความสม่ำเสมอ ตามมาด้วยกฎที่เรียกว่า แปดสิบ ยี่สิบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลยุทธ์ขั้นสูงที่เรียกว่า periodization ครับ เรื่องพลังของความสม่ำเสมอเนี่ยเห็นได้ชัดมากๆจากเรื่องของเบนซ์เลยครับ เขาเปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเลยนะ กลายมาเป็นคนที่วิ่ง ห้าเค ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีได้ในเวลาแค่ สี่ เดือน เขาเล่าว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าผมแค่ตั้งใจว่าจะไม่ขาดซ้อมเลย แล้วจากสัปดาห์มันก็กลายเป็นเดือน และก่อนจะรู้ตัวผมก็ทำเวลา ห้าเค แบบนี้ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดจริง ๆ อ่า นี่แหละครับ คือแนวคิดที่เรียกว่า polarized training ที่นักวิ่งระดับโลกเขาใช้กัน กฎ แปดสิบทับยี่สิบ เนี่ย ว่ากันง่ายๆ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการซ้อมทั้งหมด ควรจะเป็นการวิ่งแบบสบายๆ วิ่งเรื่อยๆ เพื่อสร้างความทนทาน ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยถึงจะเป็นการซ้อมหนักเพื่อปั้นความเร็ว การแบ่งแบบนี้มันดีมากเลยนะครับ เพราะมันช่วยป้องกันอาการหมดไฟ และก็ลดความเสี่ยงบาดเจ็บได้ดีสุดๆ เลย ส่วน periodization เนี่ยนะครับ อันนี้จะ advance ขึ้นมาอีก step หนึ่ง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนการสร้างบ้านเลย เราต้องเริ่มจากฐานที่แข็งแรงก่อน หรือที่เรียกว่าช่วง base พอฐานแน่นแล้วก็ค่อยๆ สร้างโครงสร้างขึ้นไป อันนี้คือช่วง build จนกระทั่งถึงจุดที่พีคที่สุด หรือช่วงพีคในวันแข่งพอดีเป๊ะ เอาละครับ ไปกันต่อที่ส่วนที่ สอง ความแข็งแรง ท่าวิ่ง และพลังงาน สาม อย่างนี้อาจจะดูเป็นเรื่องรองนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือส่วนประกอบสำคัญที่ถูกมองข้ามไป และมันคือตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ ที่จะทำให้นักวิ่งดีๆ กลายเป็นนักวิ่งที่ยอดเยี่ยมได้เลย ประเด็นหลักๆ ก็คือ การฝึกความแข็งแรงเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงบาดเจ็บได้เยอะมาก ส่วนท่าวิ่งที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยเราประหยัดแรงได้ โดยเฉพาะตอนที่ร่างกายเริ่มล้า และสุดท้าย เรื่องโภชนาการง่ายๆ ไม่ซับซ้อน จะเป็นตัวเติมพลังให้เราซ้อมได้อย่างเต็มที่ครับ เรื่องนี้เบนเขาก็ยืนยันได้ดีเลยครับ เขาบอกว่าการที่เขาเข้ายิมแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยช่วยให้เขารอดพ้นจากอาการบาดเจ็บมาได้ตลอดเลยนะ ทั้งที่เขาก็เพิ่มระยะทางวิ่งในแต่ละสัปดาห์ขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องท่าวิ่งนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม ที่น่าสนใจมากครับ เขาพบว่าพอเริ่มเหนื่อยมากๆเนี่ยท่าวิ่งของนักวิ่งมือใหม่จะเริ่มแกว่ง เริ่มเสียทรงไปหมดเลย ในขณะที่นักวิ่งเก่าๆที่มีประสบการณ์ จะยังคงรักษาฟอร์มที่มีประสิทธิภาพไว้ได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การมีท่าวิ่งที่สวยงามนะครับ แต่ต้องเป็นท่าวิ่งที่ทนทานต่อความเหนื่อยล้าด้วย มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ แผนการในวันแข่งขัน ตรงนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของการคุม pace สภาพจิตใจ และการดึงศักยภาพทั้งหมดที่มีออกมาใช้ในวันจริง ปกติแล้วเนี่ยกลยุทธ์การคุม pace มันจะมีอยู่ สอง แบบหลักๆนะครับ แบบแรกคือ positive split ที่พวกนักวิ่ง elite เขาชอบใช้กันก็คือ เปิดมาเร็วกว่าเป้าหมาย แล้วก็พยายามกัดฟันประคองไปจนจบ ซึ่งต้องบอกว่าเสี่ยงมากๆสำหรับนักวิ่งทั่วไป ส่วนอีกแบบที่แนะนำมากกว่าก็คือ negative split หรือ even split คือการเริ่มแบบสบายๆ คุม pace ไว้ก่อน แล้วค่อยๆ เร่งในช่วงท้าย วิธีนี้มันจะช่วยสร้างความมั่นใจ แล้วก็ป้องกันการหมดแรงกลางทางได้ดีกว่าเยอะเลยครับ วันแข่งจริงเนี่ยมันคือการสู้กับใจตัวเองล้วนๆเลยครับ เหมือนกับเรื่องของอิตซี่ที่ตอนกำลังพยายามวิ่งให้ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ย ในใจเธอคิดว่านี่เพิ่งผ่านมาครึ่งทางเอง แล้วเราจะทำแบบนี้ซ้ำอีกรอบไหวได้ยังไง โอ้โห ความสงสัยมันถาโถมเข้ามาในหัวตอนนั้นเลย แต่ในตอนนั้นแหละครับที่พลังของจิตใจและการให้กำลังใจ มันสามารถพลิกเกมได้ โค้ชของอิซี่ตะโกนบอกเธอว่า ลองนึกภาพสิว่าอีกแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะ ก็จะทำเวลา ห้าเค ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีได้เป็นครั้งแรกแล้ว ภูมิใจในตัวเองเข้าไว้ แล้วใช้พลังงานนั้นพาตัวเองวิ่งขึ้นเนินนี้ไปให้ได้ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากเลยนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เส้นชัยที่รออยู่ ซึ่งก็คือการนำทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบร่างเข้าด้วยกัน และผลลัพธ์ของอิกซี่เป็นยังไงเนี่ยเหรอครับ สิบเก้า นาทีกับอีก สิบสอง วินาที สุดยอดไหมล่ะครับ นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนและทรงพลังมากๆเลยนะ ว่าแผนการที่ดี การคุม pace ที่ถูกต้อง แล้วก็จิตใจที่แข็งแกร่งเนี่ย มันสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้จริง ๆ ตอนนี้พิมพ์เขียวทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่ตรงหน้านี้แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วการเดินทางครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่